ครับท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายเท่าพิภพ ลิ้มจิตรกร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตกรุงเทพมหานครธนบุรีคลองสานบางปะกอกพรรคก้าวไกลครับขออภิปรายในฐานะ มัคคุเทศก์บัตรบอลเงินครับ ซึ่งท่านประธานครับผมเองแต่ก่อนเนี่ยก่อนมาเป็นผู้แทนราษฎรเนี่ยอาชีพสุดท้ายเนี่ยนอกจากที่โด่งดังที่ทุกคนทราบก็คือทำเบียร์เปิดร้านเบียร์นะครับก็ยังเป็นมัคคุเทศก์ ไปด้วยนะครับเป็นเวลากว่า5ปี อบรมเป็น10เดือนครับกว่าจะได้ใบอนุญาตมา ผมเองนะครับอยากพูดแทนบุคคลที่เป็นมัคคุเทศก์และคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมท่องเที่ยว เป็นอย่างมากพวกเราเป็นอาชีพบริการครับ ขายเวลาขายแรงงาน ขายความสุข บางครั้งไม่มีความสุขหรอกครับแต่เราต้องมอบความสุขให้คนอื่น เพื่อนสมาชิกพรรคผมท่านกรณิต ได้อภิปรายไปนะครับเกี่ยวกับวันหยุดที่จะเพิ่มขึ้นในพรบนี้ เรามัคคุเทศก์ทราบดีครับว่าเมื่อวันหยุดที่มันเพิ่มขึ้นมันหมายความว่า วันที่เราทำงานมากขึ้น ซึ่งเป็นผลดีครับเพราะปกติแล้วมัคคุเทศก์เนี่ยจะเป็นอาชีพอิสระ น้อยคนมากครับท่านประธานที่จะมี สังกัดเป็นบริษัทได้เงินเดือนแบบเขา บางครั้งครับผมจะกล่าวอย่างนี้ก็ไม่ผิด บอกว่ามัคคุเทศก์เนี่ยไม่ต่างอะไรกับชาวนาเลยครับท่านประธาน หน้า high season ก็เหมือนหน้าที่เราต้อง ลงดำนาหว่านไถ พอหน้า low season เราก็นั่งตบยุงกันอยู่บ้าน บางครั้งฟ้าฝนไม่ดีเกิดเหตุการณ์ทางการเมืองบ้างอะไรบ้างชุมนุมในกรุงเทพผมเคยเจอครับท่านประธานไม่มีงานเลย บริษัทที่ผมทำงานด้วยบ่อยๆ 2-3 บริษัทก็ไม่ได้ดูแลอะไรผมเลยครับท่านประธานต้องไปหางานอย่างอื่นทำไปเป็น English Camp Trainer อะไรต่างๆดิ้นรนกันไปไม่มีสวัสดิการใดๆทั้งสิ้น ร่างพรบฉบับนี้ครับผมว่าตอบโจทย์เป็นอย่างยิ่งครับท่านประธานผมเคยคุยกับ ไกด์อาวุโสมากมายที่พยายามผลักดันพรบสภามัคคุเทศก์ผมก็ถามว่าทำไมเราต้องมีสภามัคคุเทศก์ด้วยครับ เขาบอกว่าอยากให้มาดูแลเรื่องสวัสดิการสวัสดิภาพของมัคคุเทศก์ ซึ่งผมก็เห็นด้วยครับแต่ผมเองเป็นนักกฎหมายมาก่อนผมก็คิดว่าถ้าอย่างนั้นแล้ว ถ้าเราจะต้องมีสภา มัคคุเทศก์สภาของคนขายไอติมสภาของเนี้ยอย่างเงี้ยไปหมดเนี่ย กฎหมายมันจะลกสภาไปหมดหรือเปล่าครับ ดังนั้นเนี่ยผมเลยวันนี้ผมได้คำตอบครับที่จะไปตอบ กับไกด์อาวุโสท่านนั้นที่ผลักดันเรื่องนี้แล้วครับว่าพรบควบคุมแรงงานของ ท่านเสีย จำปาทองนี่แหละคือคำตอบไม่เฉพาะพี่น้องไกด์ครับแต่ทุกคนครับรวมถึงคนที่อยู่บริการของนักท่องเที่ยวด้วยเพราะพรบนี้ครับแม้คุณจะทำงานฟรีแลนซ์ คุณก็สามารถนะครับ ได้สิทธิประโยชน์มากมายไม่ต่างกับคนทำงานรายเดือน เป็นยังไงครับปกติแล้วประกันสังคมครับท่านประธานพวกผมส่งมาตรา 40 ส่งกันเองครับไม่มีใครสมทบทั้งนั้นแหละครับแต่ ในร่างฉบับนี้เนี่ยทำให้เมื่อสมมุติผมทำงานบริษัทนี้10วันบริษัทนี้10วันบริษัทนั้นก็ต้องส่งสมทบตามสัดส่วน และผมยังได้สิทธิ์7ประการในการคุ้มครองอีกอาชีพไกด์เป็นอาชีพเสี่ยงมากครับท่านประธานนั่งรถนั่งเรือขึ้นเขาลงห้วย ไม่มีครับหลักคุ้มครองประกันใดๆทั้งสิ้นบางบริษัททำถูกกฎหมายครับก็โชคดี ทำประกันให้นักท่องเที่ยวแล้วก็เผื่อไกด์ไปด้วยบางบริษัทก็ทำแต่แค่นักท่องเที่ยวครับเพราะกฎหมายในการท่องเที่ยวก็ไม่ได้ชัดเจนอย่างนี้ครับพรบนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องไกด์เป็นอย่างมาก รวมถึงครับอย่างที่พูดไปเมื่อสักครู่ว่าการเพิ่มวันหยุดเนี่ย ท่านประธานครับชีวิตมัคคุเทศก์เนี่ยเศร้าครับ ปีใหม่สงกรานต์ผม ตั้งแต่ประมาณ10ปีแล้วครับท่านประธานผมไม่เคยได้ไปเที่ยวเหมือนคนปกติเลยครับ เป็นมัคคุเทศก์5ปีก่อน มาไม่ต่างจากสสครับท่านประธานวันสงกรานต์ก็ต้องทำงานไปพบปะชาวบ้านเป็นมัคคุเทศก์ก็ต้องไปดูแลลูกค้าต่างชาติต่างๆนานา แต่ค่าตัวได้เท่าเดิมครับท่านประธาน ไม่มี OT ไม่มีเงินพิเศษทั้งนั้นผมว่าการที่จะมามอบความสุขให้กับคนในวันหยุดนี้ การทำงานในวันหยุดต้องได้ค่าตอบแทนที่เพิ่มขึ้นเหมือนอาชีพอื่นด้วย ไม่เพียงแค่มัคคุเทศก์ครับคนที่เป็นพนักงานสปา นวดเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยส่วนใหญ่การจ้างงานไม่ต่างจากมัคคุเทศก์เลยอาศัยว่าเป็นคอนแทคอยู่ตรงนี้ นะครับมีงานก็ได้แบ่งกันไปต่างๆนานาตรงนี้ก็จะได้ผลประโยชน์ด้วยเรามีแรงงานนอกระบบ เช่นนี้เยอะมากครับ เราบอกว่าเราอยากเป็นประเทศที่โด่งดังเรื่องการท่องเที่ยว แต่พอเรามาดูครับ เราก็อยากดูแลนักท่องเที่ยวดีเหลือเกิน มองไปข้างหน้าโอ้โหเป็นฮับเป็นนู่นเป็นนี่ซอฟต์พาวเวอร์ แต่สุดท้ายไม่เคยมองคนข้างหลังคนอย่างพวกผมเลยครับ ที่ บริการเอาใจใส่ ท่านประธานคิดไหมครับว่าถ้าวันหนึ่งคนอย่างพวกเราเนี่ยไม่มีความสุขกับการทำงานเราจะส่งมอบ คุณภาพการบริการและความสุขให้นักท่องเที่ยวต่างชาติให้ประทับใจอย่างทุกวันนี้ได้อย่างไรพรบนี้คือคำตอบครับท่านประธานและผมอยากวิงวอนเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ เห็นใจ มัคคุเทศก์ อย่างพวกผมบ้างเห็นใจคนที่นวดท่านตอนที่ท่านนั่งประชุมนานๆเนี่ยแล้วปวดหลังบ้างนะครับคนเหล่านี้เขาไม่มีความมั่นคงเลยครับ นะครับจะบอกว่าเขาได้ทิปเขาได้อะไรเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เขาทำเองได้นะครับแต่รัฐไทยอย่าละเลยเขาครับต้องดูแลเขาด้วยครับท่านประธานครับผมจึงขออนุญาตอภิปรายเพื่อสนับสนุน ร่างพรบคุ้มครองแรงงานของเพื่อนสมาชิกทุกฉบับเลยครับขอบคุณครับ